ในคลิปที่แล้วแอดได้ทำคลิปเกี่ยวกับเจ้า Dinocock และมีคนขอให้ทำเจ้า Supergator ต่อด้วย วันนี้แอดเลยจัดให้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supergator โคตรเข้เขี้ยวอสูร Supergator เป็นภาพยนตร์สยองขวัญปี 2007 ของทางช่อง Syfy ที่สะกดคำว่า SYFY นะครับ เป็นช่องของทางอเมริกันนะครับผม เนื้อเรื่องแบบคร่าวๆนะครับ เจ้า Supergator ถูกสร้างขึ้นในศูนย์วิจัยวิศวกรรมชีวภาพลับ โดยใช้ DNA จาก Phobosuchus riograndensis หรือชื่อปัจจุบันคือ Deinosuchus riograndensis มันหนีออกมาและอาละวาดไปทั่วป่าฮาวายฆ่าทุกคนที่มันเห็นและก่อนจะหาทางไปยังรีสอร์ทในท้องถิ่น นักวิทยาศาสตร์และนักล่าในบริเวณใกล้เคียงพยายามต่อสู้กับเจ้า Supergator และในที่สุดก็ฆ่ามันได้ ด้วยการล่อมันขึ้นไปบนภูเขาไฟปลอม และจุดชนวนระเบิด จุดเด่นของเจ้า Supergator มีลักษณะก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกการปรากฏตัวของมัน โดยธรรมชาติที่อันตรายของมันเกิดจากสัญชาตญาณนักล่า และผลของวิศวกรรมชีวภาพ และความสับสนที่เกี่ยวกับสถานที่ที่มันอยู่ มันไม่กลัวอะไรเลย หรือแทบจะไม่รู้สึกถึงอันตรายเลย เพราะมันไม่เคยถอยหนี แม้แต่กับอันตรายที่เห็นได้ชัด มาแสดงเห็นว่ามันหวงอาณาเขตเป็นอย่างมาก แม้ว่ามันจะกระหายเลือดและกินเนื้อ แต่ Supergator ดูเหมือนจะทำตามสัญชาตญาณการล่าพื้นฐานเป็นส่วนใหญ่ และจะไล่ล่าเฉพาะผู้ที่มันเผชิญหน้าตามธรรมชาติเท่านั้น มันไม่ค่อยสนใจเรื่องการฆ่า แต่สนใจการเอาตัวรอดและกฎของธรรมชาติมากกว่า เดิมที Supergator ถูกกำหนดให้เป็น Dinocock ภาค 2 แต่ทางช่องไซไฟกล่าวว่าภาคที่แล้วมันทำผลงานได้ไม่ดีนัก ผู้สร้างยังคงต้องการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อไป จึงเปลี่ยนชื่อเป็น Supergator และเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในเรื่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งนั่นอาจอธิบายได้ว่าทำไมโมเดลดั้งเดิมของ Supergator จึงดูเหมือนกับ Dinocock มาก ถ้าพวกคุณรู้สึกว่าข้อมูลของเจ้า Supergator มันน้อยจัง นั่นก็เพราะว่าทั้งเนื้อเรื่องกับดีไซน์หลาย ๆ อย่างแทบจะเอาจากภาคเก่ามาใช้ใหม่เกือบทั้งหมด มีแค่เพิ่มบางส่วนขึ้นมานิดหน่อยเพียงเท่านั้น ถ้าใครอยากจะไปหามาดู คุณจะต้องซื้อแผ่นมาดูอย่างเดียว ซื้อเลยครับไม่กี่บาทหรอก แถมยังถูกลิขสิทธิ์ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามและกดแชร์คลิปเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ